ก็มีแฟนคลับหลายๆคนนะคะที่ยังอดลุ้นไม่ได้ว่าพวกเขาจะมีโอกาสรีเทิร์นรักกลับมาเป็นชีวิตคู่กันอีกครั้งหรือไม่ระหว่างนิวเคลียร์หรรษาและก็ดีเจเพชรจ้าที่ก่อนหน้านี้นะคะทั้งคู่ได้เปิดใจต่อหน้าหลังจากที่เลิกกันไปแต่ยังทำหน้าที่พ่อแม่เป็นพี่น้องและอยู่บ้านเดียวกันใช้ชีวิตปกติไม่มีโกรธหรือว่าเกลียดอะไร ล่าสุดนะคะทางด้านของดีเจเพชรจ้าได้เปิดใจผ่านสื่อแล้วค่ะถึงโอกาสรีเทิร์นที่แฟนคลับลุ้นซึ่งเขาตอบชัดเจนว่าน่าจะไม่มีรีเทิร์นแล้วนะเพราะจุดนี้นางและพี่มีความสุขแฮปปี้ดีเหมือนไม่มีอะไรติดขัดไม่มีอะไรที่ไม่อยากมองหน้ากันมันไม่เหมือนตอนเป็นคนรักที่มีบางจุดเราตึงใส่กันชอบนั่นไม่ชอบนี่แต่มาอยู่จุดนี้อย่างเช่นเราชอบอันนี้เราก็สั่งมาเลยแล้วก็สั่งเผื่อเขาจะกินก็ดีไม่กินก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบเดิมใครไม่กินก็อาจจะมีงอนกันได้ก็แบบนั้นแหละซึ่งจริงๆมันก็เป็นทุกคู่แหละแต่แบบนี้อยู่ร่วมกันง่ายขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้นะคะนิวเคลียร์ก็ได้ตอบเรื่องนี้ผ่านทางอินสตาแกรมไปแล้วว่าหลายคนดูรายการบอกว่ามีโอกาสรีเทิร์นบอกเลยครับว่าตอนนี้เราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันและแฮปปี้มากๆกับตรงนี้เราไม่คิดเรื่องนั้นกันเลยคิดถึงแต่ไทก้าครับ